สวัสดีครับ อันนี้เป็นการตรวจต้นงวดของบัญชีธนาคารนะครับ พอดีอันนี้เป็นของสารวุฒิโปรดักต์นะครับ บัญชีธนาคารเนี่ยตอนเรากลับรายการมา 1010.101 เนี่ย TF 101 นะครับ อันนี้ ยอดด้วยเงิน 1101283.85 อันนี้คือจุดเริ่มต้นจุดที่ 1 นะครับ แล้วเราก็ไปตรวจที่การเงินเข้าบัญชีธนาคาร แล้วก็แฟ้มหลักธนาคาร แล้วเราก็มาดูตัวเนี้ย TF 101 ตัวนี้ครับเป็นไงต้นงวด ปรากฏว่าตัวเลขเป็นคนละตัว 1837104.64 ซึ่งที่ถูกต้องมันคือ ตัวเลขเมื่อกี้นะครับ ก็คือ 101 นะครับ เมื่อกี้เนี่ยตัวเนี้ย 101 ไม่ใช่ 1101283.85 1101283.85 นะครับ แล้วเราก็เซฟ นะ1101283.85 แล้วเราก็ไปดูต้นงวดซ้ำอีกที เป็นตัวเลขเดียวกันไหม 6301เงินสดและในการเทียบครับ 1101283.85 โอเคนะครับ ขอบคุณครับ